สบายดีทุกคน บ่เห็นหน้าเห็นตากันโดนเนาะ เพราะว่าคมสันบ่มีเวลาที่ว่าจะมาถ่ายคลิป เพราะว่าเจ๊น้อยถิ่มคมสันไปแล้ว เจ๊น้อยเพิ่นได้เวียกโครงการ โอ้ย ผมนี่ก็เพราะผมเนาะ เพิ่นนี่ได้เวียกโครงการไปเฮ็ดอยู่พุ้นแหละ นำต่างประเทศ เพราะว่าเพิ่นเก่งภาษาอังกฤษ ก็เลยถิ่มคมสันไว้ แล้วก็บ่ฮู้ว่าสิถ่ายคลิปหยัง ก็นอนเซ็ง ก็เลยบ่ได้ถ่ายหยังเลย มื้อนี้ คิดอยากข้าวเปียก ก็เลยมากินข้าวเปียก ฮ้านสุมหัว ตาแซ่บบ่ทุกคน ข้าวเปียกฮวงไก่ ฮวงไข่ มาเด้อกินนำกัน เส้นข้าวเปียกคักแฮง แล้วก็น้ำซุปนัว กินกับผักออร์แกนิกเพิ่นว่า ผักเพิ่นปลูกแบบบ่ได้ใส่ดินหั้นนะ ปลูกกันผ่านน้ำนะ ตั้งเข้ากันได้กับเปียกอันไก่ ถั่ว ปกติกินเฝอเนาะ ข้อยกินบ่เผ็ด แต่ว่าเป็นคนมักนะ มักกินเผ็ด โอ้ คักแฮง ใผเคยกินใบนี้บ่ แต่กี้บ่กินแล้วมันขิว กินไปกินมาติดเสย เขาเจ้าฮ้องใบหยังก็จะบ่
หอมเหือด
หอมเหือดกับแมงแคง
แมงแคง
แมงแคงนะ ผมก็ปิวแว่งๆ กับลมพัด ไข่เน้นๆ ຮ້ານເພິ່ນກໍຢູ່ແຖວບ້ານເລີຍທຸກຄົນ ຮ້ານສຸມຫົວ. ຢ່າສູ່ວ່າ ເອົ້າ ເຫັນຄົມສັນໄປກິນຄືໄດ້ຫຼາຍແທ້. ຄົມສັນຫັ້ນແມ່ນສັ່ງອັນຊຸບເປີ VIP. ໄຂ່ເປັນໜ່ວຍເນັ້ນໆ. ຄັກແຮງ ນ້ຳຊຸບນົວຄັກ. ມີດູກໝູເດ້ ເພິ່ນເອົາໃຫ້ ເພິ່ນຕື່ມໃຫ້. ໝາກເຜັດແດງໆເລີຍ. ເປັນຄົນທີ່ວ່າມັກອັນກິນໄຂ່ແມງກະປຽກ ແມງກະປຽກໄກ່ ແລ້ວເພິ່ນແຖມໝູໃຫ້ກໍບໍ່ເຄີຍປະຕິເສດ. ຮ້ານເພິ່ນຢູ່ແຖວບ້ານນະ ຮ່ອງແຊງ. ໃຜທີ່ວ່າຢາກສັ່ງກະສັ່ງໄປກິນຢູ່ເຮືອນກໍໄດ້ ໃຜທີ່ວ່າຢູ່ວຽງຈັນເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນເຂົ້າແອັບອີເກັດ ພິມຄຳວ່າຮ້ານສຸມຫົວກໍເຫັນຮ້ານເພິ່ນໂລດ. ແຊບ ແຊບ.
เริ่มเผ็ด ข้าวเปียกอันไก่กับตั้งเข้ากัน ข้าวเปียกไก่บ่ ข้าวเปียกอันหมูตีนจอกบ่ ซี้นะ สุดยอด ถึงเวลาแห่งกระดูกโคยแล้ว โคยได้ ฟังดีๆ ได้ บ่แม่นโคย <laughs> โอ้ย หยังคือบอกคือว่าจังซั่น
แซ่บ
สุดยอดสุดๆ บ่วงนี่ก็ได้ เริ่มแน่นท้องแล้วทุกคน กินไวโพด เพราะหิวข้าวแฮง มาก็ใส่ ใส่ ใส่ ปั๊บ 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 โอเคเนาะ ไผที่ว่ายังคิดฮอดกันอยู่ ไผที่ว่ายังติดตามอยู่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันแน่เนาะ เพราะว่าเฮ็ดคลิปก็อยากให้ทุกคนได้เพลิดเพลินกับความบันเทิงที่ว่าช่องคมสันได้เอาลงหั้นแหละ แล้วก็มีคนคอมเมนต์บ่ อยากให้เฮ็ดหยังบ่ แบบใดบ่เนาะ ข้อยจะมีกำลังใจเฮ็ดต่อ ก็อย่าลืมนี่เด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้คมสันตัวน้อยๆ ขาวๆ คนนี้แน่ ขาวกานะ เบิ่งสีผิว แขนยังกานอยู่ <laughs> ไปละ บ๊ายบาย สบายดี